สามารถสั่งในไลฟ์เราได้ใครที่จะเอากาแฟนะเดี๋ยวผมปักหมุดกาแฟให้ นะครับใครที่อยากจะเอากาแฟนะครับไปกินไปทานแล้วไปทำการตลาดไปรีวิวนะครับตอนนี้โปรโมชั่นคือ200กว่าบาท1แถม1นะครับไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะผมขายแบบไม่เอากำไรเลยนะ1แถม1แล้วก็ให้สินค้านะครับ2ชิ้น เพราะฉะนั้นใครที่ กดกาแฟไม่ทันกดเลยครับ นับ1ถึง10นะ10วิเท่านั้นนะครับใครจะจิ้มจิ้มเลยได้สินค้า2ชิ้นแถมไป นะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันในเรื่องของการ ไลฟ์สดของเราวันนี้ผมก็ถือว่าทุกท่านนะครับได้ยินได้ฟังในเรื่องราวต่างก่อนเพื่อนเลยนะครับท่านต้องเกาะติดนะครับเกาะติดบริษัทนะครับเกาะติดสถานการณ์วันนี้บริษัทกำลังจะลอยลำกำลังจะขึ้นแล้วผมใช้คำนี้เลยนะ บริษัทกำลังมีคนสนใจเยอะ นะครับพวกเราทีมพวกเราในทีมนาโนแม็กเนี่ยกำลังจะมีคนเข้ามาเยอะไม่ว่าจะเป็นนายหน้าไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ นะครับหรือว่าออนไลน์กำลังจะเปลี่ยนแปลงใครที่สละเรือในช่วงนี้ พลาดนะครับ นะทุกท่านทนทุกข์หรือว่าลำบากมาตั้งนานแล้วแต่ท่านสละเรือตอนนี้ผมถือว่าพลาดแล้วนะ เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้บริษัทของเรากำลังขึ้น ยอดขายของเรากำลังเติบโต เรากำลังจะทำภารกิจเชื่อมโยงกับต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ล้อเล่นนะใครที่สละเรือตอนนี้คือพลาดแล้วครับ ท่านพลาดแล้ว นะเพราะฉะนั้นคนไหนที่เกาะติดคนนั้นก็จะเป็นเศรษฐีคนนั้นก็จะรวย นะครับเอาเป็นว่าผมไม่ลืมบุญคุณทุกคนอย่างแน่นอน เมื่อบริษัทของเราลอยลำหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านทุกท่านในห้องนี้เป็นพี่เป็นน้องผมผมดึงทุกท่านรวยทั้งหมดอย่างแน่นอน รวยไปด้วยกันไหม นะขอคำสุดท้ายเลยถ้าเกิดใครจะรวยไปด้วยกันพิมพ์คำว่ารวยรัวๆลงมา ในห้องนี้ นะครับแม้กระทั่งทีมนายหน้าผมก็มีเงินเดือนให้ นะครับคนที่รวมกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มขาที่กำลังจะทำเนี่ยคือผมจัดกิจกรรมมาเพื่อที่เอาคนเข้ามาในระบบของเรานะ ถึงมันจะไม่ได้กำไรเยอะ หรือว่าอาจจะขาดทุนแต่มันก็ดีกว่าเราเอาเงินไปจ้างดารา จ้างยูทูบเบอร์ นะครับทำการตลาดให้เราเราเอาเงินมาให้ชาวบ้านเขาได้มีในเรื่องของงานทำ มีในเรื่องของรายได้อันนี้คือเราได้บุญผมเน้นอาศัยได้บุญด้วย สำเร็จทั้งทางโลกด้วยแล้วก็ทางธรรม อันนี้คือสโลแกนผมเลยนะ เพราะฉะนั้นงานที่เรากำลังทำเราต้องได้บุญด้วยเหมือนการที่เรามาสอนที่ TikTok นี่เหมือนกัน ผมไม่คิดค่าใช้จ่ายไม่คิดค่าเสียเวลา นะครับเพราะว่าเวลาผมมีค่านะตั้งแต่ตื่นขึ้นมายันนอนเนี่ยเวลาบางผมเอาเวลาไปพูดคุยกับนักธุรกิจผมจะได้เงินเยอะกว่านี้ จริงไม่จริงแต่ผมเอาเวลามาไลฟ์สดนี่ก็คือชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยผมก็ได้กับทุกท่านนะครับอาจจะไม่ได้ยอดเยอะอะไรต่างแต่ผมให้ด้วยใจฮะให้ความรู้ให้เพื่อเป็นวิทยาทานนะให้วิธีการแล้วก็พาทุกท่านทำ นะครับถึงมันจะไม่ได้เงินแต่ผมได้ที่จิตใจครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอหัวใจคนละ1ดวงให้ตัวเองแล้วก็ให้บริษัทของเรา ได้ไหม นะครับส่งกำลังใจให้กันและกันเพราะว่าตอนนี้ผมก็ร่างกายโอ้โหเนี่ย เรียกว่าอิดโรย <laughs> ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเรานะคุยตั้งแต่เช้านะตั้งแต่สภากาแฟ นะตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็มาเปิดห้องนะช่วงบ่ายสองอีกแล้วก็มาเจอนะคนที่เข้ามา แบบออฟไลน์อีกแล้วก็มาไลฟ์สดกับทุกท่านอีกท่านคิดดูผมทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับในการทำงานทีแรกผมก็ว่าจะไม่เปิดไลฟ์แล้วนะครับเพราะว่ามีภารกิจมีทีมงานมีอะไรต่างๆมาแต่ผมได้สัญญากับทุกท่านแล้ว นะครับว่าจะเปิดไลฟ์ให้แล้วก็จะทำโปรให้อันนี้ผมทำตามสัญญาแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมก็จะพักผ่อนก็จะนอนนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้พักผ่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ท่านในห้องนี้สำเร็จแล้วก็ร่ำรวยไปด้วยกันนะครับฝันดีนะครับวันนี้ก็ขอตัวนะครับ บ๊ายบายครับผม ขอจบไลฟ์นะครับขอลงไลฟ์นะครับ